จะ halloween แล้วเราจะพลาดไปได้ยังไงล่ะครับและนี่คือการรีวิว 5 ของเกี่ยวกับวัน halloween เฮ้ยตกใจเอง <laughs> สวัสดีครับผมปฏิตัวแสบนั่นเองครับขอใส่แว่นแป๊บหนึ่งนะมองไม่เห็นเลยตาเบลอมากเลย นะครับใช่แล้วครับแน่นอนครับใกล้จะ halloween แล้วใช่ไหมครับช่วงนี้ก็ต้องเกี่ยวกับ halloween เยอะแยะมากมายไปหมดเลยว้ายอะไรเนี่ย <laughs> ประมาณนั้นนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าวันนี้ผมจะมารีวิว 5 ของเกี่ยวกับ halloween ครับ ช่วงก่อนอันนี้ที่ผ่านมาประมาณ 4-5 ปีที่แล้วผมรีวิวเยอะมาก 5 อุปกรณ์ครัว 5 อุปกรณ์ไข่ 5 อุปกรณ์อะไรต่างๆอย่างนี้นะครับมีเพื่อนหลายคนเรียกร้องมาขอมาครับอยากกลับมาอีกครั้งหนึ่งจัดให้ครับวิดีโอนี้คือ 5 ของเกี่ยวกับวัน halloween เรามาดูกันว่าวันนี้ผมเอาอะไรมาฝากเพื่อนๆบ้างนะครับมา ชิ้นแรกครับ <laughs> แน่นอนครับตอนต้นที่เห็นไปก็คือพวกหน้ากากต่างๆนั่นเองนะครับนี่ อันแรกเป็นหน้ากากแบบเหมือนซอมบี้อย่างนั้นแล้วก็เป็นหวีดอย่างนี้นะครับเป็นหน้ากากต่างๆนานาซึ่งหน้ากากแต่ละอันที่ผมได้มาจะเป็นแบบใส่ง่ายๆสบายๆไม่ได้ยากครับถ้าไม่เคยใส่หน้ากากม้าหน้ากากปลาบูอะไรพวกนั้นน่ะมันเป็นตัวสูงลงมาแล้วอึดอัดมากหายใจไม่ออกหายใจยากมากนะครับหรือว่าหัวผมใหญ่ไม่แน่ใจผมใส่พวกนั้นแล้วไม่ได้เลยนะครับผมได้หาหน้ากากที่ง่ายๆสบายๆมาหน้ากากหวีดตัวนี้มันก็จะนี่ตาโบอย่างนี้เลยแบบทะลุเข้าไปเลยนะครับแล้วก็จมูกไม่ได้ปิดแน่นคือมันไม่ได้มีช่องหายใจจมูกนะแต่ว่ามันใส่สบายนะครับหายใจได้คล่องครับตัวนี้ก็เช่นกันมันจะมองดูที่ตาตรงนี้เห็นไหมมองดูที่ตาแล้วก็ที่จมูกเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นหายใจได้แล้วก็เป็นแบบแค่ครึ่งหัวประมาณนั้นใส่ง่ายๆนะครับดีมากผมชอบมากเลยนะครับชิ้นแรกเป็นอย่างนี้ซึ่ง ในตะกร้าในตัวเลือกสินค้าแน่นอนครับเพียบไม่ได้มีแค่2อันที่ให้เพื่อนๆดูไปมีเยอะแยะมากมายเพื่อนๆลองไปดูได้นะครับเอาไปแต่งกันให้หลอนแต่ว่าอย่าเล่นแบบดูคนด้วยถ้าเกิดคนที่แบบเขาอาจจะเป็นหัวใจวายหรือขี้ตกใจมากๆระวังเขาช็อกนิดหนึ่งนะครับให้กับคนที่แบบจิตแข็งหน่อยเผื่อโดนต่อยกลับมาจะได้สบายใจอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะชิ้นแรกจะเป็นพวกหน้ากากต่างๆพวกนี้นะครับผมหาตะกร้ามาให้ <laughs> ไปดูชิ้นต่อไปกันครับ ทะดามชิ้นสองของเราในวันนี้ครับเป็นลูกโป่งฟอยล์นั่นเองครับปีนี้ลูกโป่งฟอยล์มาแรงช่วงปี2ปีหลังๆเนี่ย ทุกงานเลย วันเกิดปีใหม่ halloween วาเลนไทน์ต่างๆลูกโป่งฟอยล์ต้องมาครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่คือพองใหญ่เท่แล้วก็ สีสันสวยงามมีรูปร่างเยอะแยะมากมายหลายๆคนมักจะเลือกใช้ลูกโป่งฟอยล์ตัวนี้ที่สำคัญราคาไม่แรง10 20 50อย่างมาก80ไม่เกินเนี่ยได้เป็นตัวอย่างนี้เลยนะครับเหมือนอย่างนี้ตัวใหญ่สุดจะ65 บาทมั้ง ก็ได้เต็มตัวอย่างนี้นะครับเป่าปุ๊บแล้วก็มีฐานยืนได้ด้วยนะครับซึ่งเหมือนเดิม เยอะมากในตัวเลือกของตะกร้าหนึ่งแบบ30 กว่าแบบได้มั้งแบบนี้เพื่อลองดูเลยครับเกี่ยวกับ Halloween ทั้งหมดเลยจะเป็นฟักทองจะเป็นผีขาวจะเป็นแมงมุมเป็นแม่มดเป็นอะไรกันผีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเยอะมากมายนะครับแต่สำหรับผมถ้าพูดถึง Halloween ก็นึกถึงหัวฟักทองกันแหละก็เลยจะเป็นตัวฟักทองแบบนี้มานะครับอันที่สองของผมลูกโป่งฟอยล์ครับ Halloween ตัวเลือกเยอะมากโอ้โห ไปดูอันต่อไปดีกว่า นี่ผีขาวครับแน่นอนถ้าพูดถึงเรื่องผีนี่คือภาพจำของหลายๆคนที่รู้จักกันไม่นับผีไทยนะผีไทยจะเป็นพวกกระสือกระหังผีปอบแม่นาคอะไรอย่างนั้นนะครับอันนี้คือผีฝรั่งจะนึกถึงเป็นแบบผ้าคลุมขาวๆแบบนี้ซึ่งตัวนี้ไม่ธรรมดาครับนี่ ทาดามเปิดเป็นไฟแวบๆอย่างนี้ได้ด้วยเป็นผีที่แบบปั๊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 บนะครับแล้วตรงด้านข้างเนี่ยเขาจะเป็นผมเปิดให้ดูข้างในก็ได้นี่ มันจะเป็นตัวโฟมแข็งๆหลอดไฟอย่างนี้ง่าย ๆ เลยนะครับเวลาต้องการทำท่าอะไรแล้วก็หักได้หักอาจจะท่าชูแขนจะชูขึ้นมาอะไรอย่างนี้เห็นไหมหรือว่าจะแบบจะเรียบตรงเลย นี่ได้แล้วแต่มันเป็นแบบเหมือนโฟมแข็งๆที่สามารถปรับเป็นรูปเป็นร่างได้นะครับเราก็ทำเป็นรูปแบบ เหมือนแขนก็มาหน่อย ผีแบบมาหลอกอะไรอย่างนี้นะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับไฟก็เลือกแบบเปลี่ยนได้นี่แป๊บๆค้างไว้เลยก็ได้นะครับแต่ยังไม่หมดเท่านั้นครับ มีผีขาวอย่างนี้ด้วยครับ ไม่ได้มีแต่ผีขาวที่เป็นตัวตั้งอย่างนั้นครับผีขาวที่เป็นชุดสำหรับคนใส่แบบผมอย่างนี้ก็มี เฮ้ยจะทำได้มันน่ากลัวหน่อยก็ไม่ได้แม่หน้าแลบลิ้นซะน่ารักเชียวนะครับมองเห็นตาผมไหมครับ นี่มันเป็นช่องให้ตามองได้แบบนี้เลยครับชัดเจนแจ๋วแวว <laughs> นะนี่ตรงนี้ครับก็มีช่องให้มือออกได้ด้วยนะถ้าเกิดเราอยากจะเอามือออกอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ไม่แนะนำเพราะว่าถ้าเกิดจะเป็นผีมันต้องไม่เห็นมือหรือว่าเราก็ต้องเอามือสอดเข้าไปนะครับเรามือสอดอยู่ประมาณตรงนี้แหละที่แถวๆมือนี่แหละแล้วก็เล่นเป็นอย่างนี้เลย แจ๋วอ่ะ <laughs> ชิ้นที่3นี้โอเคเลยนะครับไปดูชิ้นต่อไปกันดีกว่าครับ ทะดามน่ารักมาก <laughs> ที่คาดผมครับ ทุกวันนี้อย่าลืมนะครับการที่แบบเทศกาลหนึ่งปุ๊บมันไม่ได้มีแค่แบบเราแต่งบ้านแต่งห้องแต่งตัวอย่างเดียวนะครับมันจะมีการประกวดหรือว่าการถ่ายรูปที่แบบเด็กๆน่ารักอะไรอย่างนี้นะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่น่าสนใจนะครับมันคือที่คาดผมนั่นเองที่คาดผมแบบก็เด็กๆใส่อะเปล่าๆไม่มีไฟเมเลยตรงๆเลยคาดปุ๊บเป็น Halloween ปั๊บจบแค่นั้นเลยนะครับ ตัวนี้เขาจะกาไปด้วยนะมีรายเลือกเยอะเหมือนเดิมนะครับยังไม่ใช่แค่นั้นครับนี่ ปีนี้มาแรง ไม่รู้เหมือนกันว่าเริ่มมาจากยังไงเหมือนกันนะครับผ้าพื้นหลังนี่ เป็นลายแบบ Happy Halloween เต็มๆครับครึ่งผ้าพื้นหลังเหมือนเดิมมันจะมีหลายไซส์นี่คือไซส์ใหญ่สุด150x 200เรียกได้ว่าใหญ่มากคือถ้าทางห้องเนี่ยถ้าติดนะเต็มห้องบอกเลยก็เต็มหมดนี้เลย หมดเลยผมไม่พอผมจับไม่พอไม่ได้มีอุปกรณ์ติดนะครับแต่ก็ให้รู้ไว้นะครับว่าเหมือนเดิมลายเยอะมากทุกอันเลยนี่ ใส่ตะกร้ากันฉ่ำเลยครับวิดีโอนี้ นี่สี่วันนี้นะครับเป็นอ้าวเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหลอน ที่คาดผมหาย เอ้า เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหตกพื้นตกใจ <laughs> อ่ะที่สี่นะครับเป็นที่คาดผมและผ้าพื้นหลังนะครับให้ควบคู่กันไปเลยนะแจ๋วแจ๋วแจ๋วนี่ฮาโลวีนเย้ นี่นะสุดท้ายนี่ครับคือของเล่นยอดฮิตในช่วงปีนี้ที่ผ่านมานี้เลยนะครับปี 2025 นี้ครับก็คือกล่องสุ่มจิ๋วๆนั่นเองครับที่ได้รับความนิยมเพราะว่ามันถูกและหาซื้อได้ตามร้าน 10-20 บาทนั่นเองนะวันนี้เป็นธีม Halloween ซึ่งมันมาจากหนังเรื่อง The Nightmare Before Christmas ของทิมเบอร์ตันนี่นะครับเด็กสมัยนี้อาจจะเกิดไม่ทันนะครับแต่ก็มีนะรู้สึกจะเข้า Disney Plus มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับก็มีเพื่อนๆสามารถไปดูได้นะแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่อย่างรุ่นผมยุค 90 อย่างเงี้ยได้ดูแน่นอนสมัยนู้นทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะครับ Nightmare Before Christmas ก็มันจะเป็นตัวละครในเรื่องนั่นแหละมันก็จะมีตัวละครเยอะมากนะครับ ผมประมาณนี้ผมสุ่มให้ดูไม่แน่ใจได้ตัวพระเอกไหมถ้าได้ตัวพระเอกมันจะชัดแจ๋วแหวว ปุ๊บได้เป็นพ่อมดตัวนี้นี่ตัวนั่นแหละข้างหลังเห็นป่ะ ยังไม่เจอเดี๋ยว ผมเหลือเพียงไม่เท่าไหร่ เป็นตัวกระโหลกซันตาคลอส เหลือเพียงไม่เท่าไหร่ครับลูกสาวผมเอาไปแจกเพื่อนทั้งหมดแล้วงามไส้ นี่ นางเอก ผมแดงนะครับ มีไหม ไม่ใช่นางเอกดิคนไหนผมจำไม่ได้ผมจำตัวละครไม่ค่อยได้แล้วลืมเหมือนกัน เฮ้ยเจอจริงด้วยทะดาม yes เจอพระเอกกับกล่องสุดท้ายประมาณนี้นะครับจริงๆแล้วมันเป็นบล็อกใหญ่มี24ชิ้นแต่ว่าหมดไปแล้วอย่างที่ผมบอกไปลูกสาวผมแจกเกลี้ยงไม่เหลือ <laughs> นี่กักไว้เท่านี้ยังดีชิ้นหนึ่งให้เพื่อนๆได้ดูนะครับนี่นะครับก็เป็นกล่องสุ่มพวงกุญแจ ยางจิ๋วๆ Nightmare Before Christmas นะครับ Nightmare Before Christmas แต่ Halloween เยี่ยมมากผมมันก็จับต้นชนปลายมั่วไปหมดเลยไม่แต่ว่ามันออกในช่วงวัน Halloween จริงนะเฮ้ยใช่หรือเปล่าไม่รู้ช่างมันลืมช่างมันเถอะมันเป็นผีก็ Halloween แล้วกันนะ <laughs> นี่แหละชิ้นที่5ของผมครับเยี่ยม เป็นยังไงเลยครับทั้ง5ชิ้นของผมในวันนี้ครับบอกเลยว่าเฟี้ยวสุดๆไปเลยทุกชิ้นผมหาตะกร้าไว้ให้ใน YouTube Shopping หรือลิงก์ใต้วิดีโอตัวไหนก็ได้ที่ถนัดนะครับเพื่อนๆจัดกันได้นะโอ้ เรียกโอ้โหไม่ถูกเลยไม่รู้จะแบบใส่ไปแกล้งคนหรือว่าจะตกแต่งสวยงามหรือว่าให้เป็นของขวัญได้หมดเลยอยากได้อะไรได้หมดเลยนะครับช่วง Halloween ปีนี้ประเทศไทยเราอาจจะไม่ค่อยอินเท่าไหร่แต่ผมว่าเป็นเทศกาลที่สนุกนะก็ เป็นผมจะเป็นตัวที่ช่วยปลุกกระแสให้แล้วกันนะครับก็เอาของที่แบบต่างๆพวกนี้มาให้เพื่อนๆนะทุกอันราคาไม่แรงบอกเลยทุกคนสามารถซื้อได้นะครับอาจจะแบบอย่างนิดอย่างหน่อยก็พอเล่นนิดหน่อยก็พอขำๆเดี๋ยวพอเราเริ่มเล่นหนึ่งปุ๊บในห้องคนอื่นอาจจะเห็นมาเล่นต่อเลยอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปหรือว่าที่ทำงานอะไรเงี้ยจัดธีมก็ได้แล้วแต่อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมจะช่วยเป็นคนที่ปลุกกระแส Halloween ในเมืองไทยแล้วกันนะครับนี่นะครับก็คือ5ของกับ Halloween ที่ผมมาเนเพื่อนในวันนี้นะครับ Halloween ปีนี้ขอให้กุ๊กกรูกันได้ขนหัวลุกไปเลยนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยถ้าใครไม่กดใช้ผีทั้งหมดเนี่ยไปหลอกหลอนเลยนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ โอ้ยแอบหลอนเหมือนกันนะเนี่ยบางอันเนี่ยนะนู่นๆหลอนจุงโอ้โห